วันนี้นะคะอยู่กับน้องรัฐอีกแล้วนะ มานำเสนอคันนี้เลยนะคะพี่ขา Honda Civic เอฟ ซี คันนี้นะพี่นะ รถปี สองพันสิบหก นะคะคุณพี่ขาเครื่อง หนึ่งจุดแปด ตัว อี ไอ วี เทค ด้วยนะพี่เนาะราคาแค่เพียง หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท วันนี้รับส่วนลดเงินดาวน์ไปเลย ห้าหมื่น บาทจากคุณพี่จ๋าขายแค่เพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนค่างวดนะคะ หก ปี เจ็ดสิบสอง งวดตกเดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยหก บาทเท่านั้นนะคะ อันนี้เอาไปเลยโปรโมชั่นฟรีดาวน์นะคะ แล้วก็ยังได้ในเรื่องของโปรโมชั่นขับฟรีช่วยผ่อนค่างวดคนละครึ่งอีกด้วย หก เดือนนะพี่นะอ่าตัดแต่งด้วยโครเมียมนะพี่นะ มีโครเมียมด้านหน้าด้วยเนาะพี่เนาะ อันนี้มีเซ็นเซอร์ให้ทั้งหมด สอง จุดเลยนะคะ ไฟท้ายจะเป็นตัว C แบบนี้นะคะคุณพี่ขา สวยมากๆเลยเนาะพี่เนาะ มาดูภายใน Honda Civic เอฟ ซี คันนี้นะ เป็นเบาะผ้านะคะพี่ขาดีไซน์ทรงสปอร์ตนะพี่นะ ไม่อมความร้อนไม่อับชื้นนะคะ ลูกค้าขาแล้วด้านหน้าคอนโซลของเขามาพร้อมกับแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ มีถุงลมนิรภัยคู่หน้า เครื่องเล่นที่สามารถเล่นได้นะคะ ตั้งแต่วิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ เชื่อมต่อในเรื่องของบลูทูธได้นะคะ เชื่อมต่อในเรื่องของสัญญาณอินเทอร์เน็ตได้ด้วยนะพี่นะ รับสายได้ที่หน้าจอตรงนี้นะพี่เนาะหรือว่าจะเป็นพวงมาลัยนะคะ แอร์ของเขาเป็นแอร์ออโต้ค่ะคุณพี่ขาแอร์ออโต้กึ่งอนาล็อกนะพี่นะ เกียร์ของเขาเป็นเกียร์ออโต้เหมือนกันนะพี่นะ มีในเรื่องของปุ่ม Eco ด้วยนะคะ Eco ประหยัดพลังงานนะพี่นะ มีในเรื่องของตัวเบรกโฮให้ด้วย ก็คือเบรกมือนั่นแหละพี่ บอกเลยว่าสวยมากๆสำหรับคันนี้นะคะ มีที่วางแก้วให้ครบนะคะ ส่วนพวงมาลัยของเขานะคะ มาพร้อมกับพวงมาลัยสามก้านนะคะ มาลัย multifunction รับสายวางสายนะคะ ได้ที่พวงมาลัยเหมือนกันเนาะพี่เนาะ แล้วก็ยังมีเรื่องของปุ่ม push start นะคะ ลูกค้าขากระจกเป็นแบบปรับแล้วก็พับไฟฟ้าด้วยเนาะพี่เนาะ ลูกค้าท่านใดสนใจคุณพี่ขารีบๆเลยจะทิ้งชื่อและเบอร์โทรมาได้เลย